มีใครเป็นสิวบนหัว เป็นตุ่มหนองบนหัว หนังหัวลอกคันแดงอักเสบ เป็นแผ่นๆ เป็นขุยๆ รังแคเยอะๆ ใครเป็นอยู่บ้างคะ เชื่อว่าหลายคนเป็นนะคะ ซึ่งปัญหาดังกล่าวนี้นะคะ ถ้าเราเลือกสารสกัดหรือสารสำคัญที่ดูแลได้อย่างตรงจุดเนี่ย มันก็จัดการได้ค่ะ อย่างซาลิซินพลัสแชมพูตัวนี้เลยนะคะ มีโปรโมชั่น หนึ่ง แถม หนึ่ง ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ บอกเลยว่าแชมพูตัวนี้นะคะ ไม่ใช่แชมพูทั่วไป ไม่ได้เอาไว้ใช้ตลอดชีวิตนะคะ แต่ว่าเป็นแชมพูที่ใช้ดูแลปัญหาเฉพาะตอนที่เราเป็นค่ะ เขาจะมีสารสำคัญ tar oil โซเดียมไทโอซัลเฟต salicylic acid แล้วก็ซีลีเนียมซัลไฟด์นะคะ สารสำคัญทั้ง สี่ ตัวนี้นะคะ จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดการสะสมของพวกเชื้อราเชื้อยีสต์บนหนังศีรษะของเรา ซึ่งเชื้อพวกนี้นะคะ มันเป็นสาเหตุหลักหรือต้นสาเหตุของการเกิดปัญหาหนังศีรษะคันระคายเคืองอักเสบแดงลอก รวมถึงปัญหาหนังศีรษะลอกเป็นแผ่นๆเป็นขุยๆ แล้วก็ปัญหารังแคเยอะๆเนี่ยมันเกิดมาจากการสะสมของพวกเชื้อพวกนี้แหละค่ะ เมื่อเรามีสารสำคัญที่ไปช่วยในเรื่องของการลดการเจริญเติบโต ลดการสะสมของพวกเชื้อดังกล่าวพวกนี้นะคะ ปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็จะค่อยๆ ลดลงได้อย่างตรงจุดตรงประเด็นเห็นผลได้ค่ะ แต่เขายังมีเซรามายมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะ เป็นเหมือนตัวฟื้นบำรุงให้หนังศีรษะของเรามีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้ หนึ่ง ขวดขวดเดียวเนี่ยนะคะ เขาจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการจัดการปัญหาตอนนี้ที่เรากำลังเป็น ไม่ว่าจะเป็นอาการคันระคายเคืองหนังศีรษะลอกเป็นแผ่นๆเป็นขุยๆรังแคเยอะๆเนี่ยก็คือจัดการตอนนี้เลยนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องของการลดโอกาสในการกลับมาเป็นซ้ำด้วยสารสกัดของเซรามายด้วยนะคะ ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นฟื้นบำรุงความแข็งแรงสุขภาพดีให้กับหนังศีรษะของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ ปัญหาที่เรามีนะคะ สามารถดูแลแล้วก็จัดการได้ถ้าเราเลือกสินค้าหรือว่าเลือกผลิตภัณฑ์สารสกัดที่ตรงจุดนะคะ ลองดูนะคะซาลิซินพลัสแชมพูหนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรี แต่ว่าไม่ได้มีตลอดนะคะ ใครสนใจนะคะกำลังมีปัญหารีบจัดการดูแลตัวเองนะคะ จิ้มตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่งฟรีด้วย